สวัสดีครับ วันนี้เอกสระใครขอนำพาท่านมายังวัดหว่องไทซินนะครับ เป็นวัดดังในฮ่องกงครับ วันนี้คนเยอะเหมือนกันครับ ผมถือโอกาสมาไหว้วัดหว่องไทซินครับ ถ้าใครจะซื้อธูปเทียนก็ซื้อข้างนอกได้เลยนะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในวัดเลยครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คล้ายๆรูปสิงห์นะครับ ท่านว่ากันว่าให้เอามือไปสัมผัสนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาครับ เราก็จะเห็นรูปปั้น คล้ายๆเป็นรูป 12 ราศีนั่นเองครับ บรรยากาศสวยงามครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะเดินตรงไปนะครับ เพื่อไปที่จุดธูปนะครับ นี้เป็นรูปปั้น 12 ราศีนั่นเองครับ อากาศวันนี้ดีมากครับ คนก็มาไหว้พระเยอะเหมือนกันครับวันนี้ หลังจากนั้นเราก็เดินตรงไปเพื่อจุดธูปครับ นี้เป็นที่จุดธูปนะครับ ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ ใครที่จุดธูปแล้วให้ยกขึ้นสูงๆนะครับ แล้วก็เดินตรงไปยังหน้าวัด เพื่อที่จะเข้าไปข้างบน เพื่อไหว้องค์พระหว่องไทซินนั่นเองครับ เราขึ้นบันไดไปเลยนะครับ เราจะไหว้องค์แรกที่หน้าประตูด้านซ้ายมือก่อนนะครับ นี้ครับเป็นบรรยากาศข้างในวัดสถานที่ไหว้องค์พระหว่องไทซินครับ หลังจากนั้นเราไหว้ครั้งแรกแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ไหว้องค์หว่องไทซินซึ่งอยู่ข้างหน้านั่นเองครับ นี้เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ หลังจากที่เราไหว้เสร็จปักธูปเสร็จ แล้วเราก็เดินตรงไปยังเทพเจ้าด้ายแดงนั่นเองครับ หรือใครที่อยากสมหวังเรื่องความรัก ก็จะมีคนนิยมมาไหว้ตรงนี้นะครับ นี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ เรามาดูบรรยากาศกันเลยครับว่าเป็นแบบไหน นี่ครับเดินตรงมาตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น ก็จะมีรูปภาพให้เราดูว่าเราจะทำภาษามือแบบไหนครับ แล้วก็เอาด้ายแดงมาเพื่อที่จะอธิษฐานแล้วไปผูก ด้ายแดงตรงนี้นะครับ สำหรับผู้หญิง ผูกกับผู้ชาย ผู้ชายผูกให้ผู้หญิงนะครับ นี่คือเทพเจ้าด้ายแดงครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับที่มาเที่ยวชมวัดหว่องไทซินนะครับ ผิดตกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าข้อมูลไม่ตรงยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้น เราก็เดินทางต่อไป พาท่านไปยัง วัดแชกงหมิวครับ เราออกเดินทางต่อไปครับ นี่คือวัดแชกงหมิวนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่คนนิยมมากครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในฮ่องกงครับ ถึงแล้วครับวัดแชกงหมิวนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรามี ธูปแล้วนะครับ เราก็เดินตรงเข้ามาข้างในเลยครับ ไปที่ประรำพิธีนะครับ เพื่อที่ขอจุดธูปนั่นเองครับ แล้วก็จะได้ถวายปัจจัยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วหลังจากนั้นเราก็ อธิษฐานนำธูปไปปักที่กระถางนะครับ แล้วเหลือไว้3ดอกสุดท้ายเพื่อที่จะไปปักที่องค์แชกงหมิวครับ วัดแชกงหมิวเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดกังหันนั่นเองครับ ใครที่เข้ามา ที่วัด ขอพร ถ้าจะให้เป็นสิริมงคลก็ต้องไปหมุนใบพัดกังหันด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดแชกงหมิวนะครับ ซึ่งเป็นเสียงธรรมชาติสุดยอดเลยนะครับ มีเสียงนกร้องอย่างอิสระเลยนะครับ นี่ข้างในที่เรามองเห็นเป็นสีชมพูนี่ครับ คือทางเข้าของวัดแชกงหมิวนั่นเองครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ เสียงนกร้องอย่างสนุกสนานเลยนะครับ น่าอิจฉา บ่งบอกว่าที่นี่เขาอยู่สนุกสุขสบายดีครับ เป็นข้างหน้าทางเข้าวัดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ใต้ร่มไทรย้อยนะครับ ก็จะมีหมอครับ หมอดูนะครับ <laughs> นี่ฮะ สำหรับวันนี้คนไทยเยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบซื้อของที่ระลึกก็ข้างหน้าได้เลยนะครับ เดินตรงเข้าไปตรงนี้นะครับ หน้าวัดนี้เลยนะครับ คลิปนี้ฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนครับ ที่ยังไม่เคยมาแล้วก็ไม่ได้มานะครับ ฝากให้ดูเป็นที่ระลึกนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับ